สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อคณะรุ้งฟ้าดาวสยามเด้อค่ะเด้อแม่มาลินีเป็นผู้ล่ำค่ะ มาแล้วแฟน มาตามเสียงขอลองมาตามของหมอลำตา โอ้ยน้อแม่ สาวมาแล้วนี่น้องลา มาเป็นมา เป็นสนาม คาละวะกันไปทุกชั่วกรรม มาจดจ่อรอฟังเสียง ว่าจะจะจำเนียงนาง ผู้มาฟัง จอง ตกมาถึงมองสาวมาเลยนี่น้องลามู ญาติพี่น้อง มาฟังดู อยากมาเห็นน้อรูปร่างว่าเป็นนา จังใด ก็ว่าน้อง มาแล้วนี่นางบอกขี้ให้พ่อไปวัดไปนำเขา ลูกประตุยแพ้วเบาดังสาวน้อเมืองฟาง มันบ่งามสมนา ตาตาน้องบ่ชม ลูกบันป่าขาดง ลาดจะดอนผู้ให้ บ่เคยได้นั่งรถทัวร์ แนวพ่อแม่เพิ่น หากน้อเกิดกลัวอยู่ให้นาสวน เจตกันทำนาจงอวยมา ลำลอง หัวใจมันยังคง สมัครลำหมอลำมู แม่นสาวปีกาสิอยู่ หากแฟนแฟนช่วยยองมาแล้วนี่น้อง แม่นละบ่ลืมเอ้ยเด้อน้อง โอ้ยแฟนแฟนเอ้ย กดไลค์กดติดตามในเด้อค่ะ